หัวฉีดรถยนต์ดีเซลจะมีอายุการใช้งานประมาณ สองแสน กิโลเมตร แต่บางครั้งน้ำมันดีเซลที่เราใช้จะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ทิ้งคราบเหนียวไว้ที่หัวฉีด และคราบฝุ่นต่างๆ ในน้ำมันเชื้อเพลิง อาจจะไปติดอยู่ที่หัวฉีด ทำให้หัวฉีดตัน ฉีดไม่เป็นละอองฝอย หรือฉีดเป็นเส้น ผลที่ตามมาก็คือ เครื่องสั่น ควันดำ รถกินน้ำมันมากขึ้น แต่เรามีตัวช่วย น้ำยาที่จะล้างทำความสะอาดระบบจ่ายน้ำมัน ทำความสะอาดหัวฉีด ให้หัวฉีด ฉีดเป็นละอองฝอยมากขึ้น เครื่องยนต์สั่นน้อยลง ควันดำหายไป และประหยัดน้ำมันมากขึ้น และวิธีใช้งานก็แสนง่าย เพียงเติมน้ำมันให้มากกว่าครึ่งถัง หรือเต็มถังได้เลย จากนั้นเทน้ำยาลงไปผสมกับน้ำมันให้หมดกระป๋อง น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล สามารถใช้ได้กับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลทุกชนิด สนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลย
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ วันนี้มันมีใครจะเอาไปลองวันเนี้ยจัดเลย มันมีโปรลดราคา เอาไปลองดูครับ ใครรถอืดดืดหน่วงลองเลย ก่อนที่จะเอาไปทำวาล์วไปตั้งวาล์วไปทำอย่างอื่นนะ แค่ป๋องเดียว ผมบอกแล้วกระซิบให้แล้วป๋องเดียว ถ้ารถ ดีขึ้นก็ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่างทำอย่างอื่นนะ เผื่อหัวฉีดคุณตันเผื่อแบบ รถคุณมีอาการรอบกระพืออืดอะไรเงี้ย ลองดูแค่กระป๋องเดียว